แม่นครับ คนที่ปาดปูนเฮ็ดระดับน้ำเป็น
แต่ว่า ช่วงนี้แหละที่ว่าคนมันต้องใส่หลายมัดเหล็กมัดคานมัดอย่างนั้น
ต้องหลาย ครับ ผมอธิบายอาจารย์ฟังแล้ว
ครับผม
อาจารย์คิดว่ามือเทปูนจังสิใส่คนหลายมันบ่แม่นอาจารย์
บ่แม่น
มือเทปูนน่ะซีแพ็คอาจารย์บ่แม่นปืนผสมมือ
เออ มันบ่แม่นปืนผสมมือเด้อ
ถ้าผสมมือน่ะผมยอมรับว่ามันต้องใส่คนหลายครับ
ครับ อือฮึ
แต่ว่าถ้าเป็นซีแพ็คสำเร็จรูป อาจารย์บอกว่าต้องใส่น้ำยากันซึม หรือว่าใส่ปูนอิหยังที่ว่า ขัดเงาจังขึ้นนะว่า ก็แล้วแต่อาจารย์ครับ อาจารย์อยากได้สเปคใดอาจารย์ก็บอกมา
ครับผม
แต่
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเพื่อไปปูกระเบื้องเนาะอันนี้แค่พื้
บ่ได้ปูกระเบื้องครับ เป็นหินขัด หินขัดธรรมดา
นแบบว่าคานมันเนาะครับ
ครับปูนขัดมันธรรมดา บัดนี้ เพิ่นต้องเน้นเฮ็ดแค่พื้น แต่ว่า หลังคาแม่ตะเคียนเพิ่นบ่ทันได้เฮ็ด เพิ่นว่าสิได้ย้ายอยู่เพิ่นว่า
อ๋อ
อาจารย์หึงบ่ครับ โครงการอาจารย์สิย้ายหึงเนี่ยผมก็ตั้งใจว่าอยากเฮ็ดหลังคาแม่ตะเคียนนำเพราะว่าเฮ็ดเป็นเพิงหมาแหงนก็ได้ครับ กันฝนกันแดดให้เพิ่น
อืมที่เอาค้อนใหญ่ๆเนี่ยมันบ่ครับ
ผมว่ามีคนได้โชคได้ลาภคุมื้อนี้คือมันมาจากอานิสงส์ของตะเคียนทั้งนั้นแหละ
ครับ
ที่เขาได้โชคได้ลาภ ก็ มันสิมาจากขอนใดก็แล้วแต่ แต่ว่าคนเขาถูกนำเขาส่องโชคทางหยังผ่านผมแล้วเขาเห็นเขาได้ก็ผมก็ดีใจนำแต่ว่า
ครับ
อาจารย์สิไว้หึงบ่ครับจั่งสิเฮ็ดหลังคาเนี่ย มันจะได้รื้อแล้วว่า เอาเฮ็ดเพิงหมาแหงนก็เฮ็ดสูงแค่ว่ากันแดดกันลมก็ได้ครับยามรื้อก็รื้อง่ายมันยกลงมาได้อยู่ผมว่า เร็วๆนี่ล่ะผมว่าบ่หึงดอกเกิน บ่เกินฝนตกฟ้าร้องดอก
ได้ก็เดี๋ยวมื้อนี้แล้วเดี๋ยวผมเข้าไปแล้วครับมื้ออื่นเช้าเดี๋ยวผมมาแต่เช้าครับ
ครับ
ก็ได้อยู่ดอกแต่ผมมาถามรายละเอียดตรงนี้ผม ถาม
อาจารย์นะว่าถ้าเพิ่นถ้าอาจารย์แผ่นั่นโอ้คนไปหลายเพิ่นว่า แม่นบ่
ลองเบิ่งเด้
คือ มื้ออาจารย์แผ่เข้าไปหยัง คน400 500ค่าแรงเขาแม่นบ่
ครับ แม่นอยู่ครับ
อันนี้ผมอยากเซฟเงินลงมา อยากให้ไทบ้านมีส่วนร่วมพร้อม
คือว่า ว่าง่ายๆก็เฮ็ดเอาบุญนำเดียวพร้อม
เพชรบุญน้ำเดียวบ่ได้คือแต่ความ
แต่บ่อยากให้แบบไปแบบไปบ่ไปฟรีบ่เดี๋ยวตรงๆเนาะให้ได้มีแบบ
ครับ
รายได้พร้อมได้บุญพร้อม